วันนี้อากาศดีจังเลย เดินเล่นดีกว่า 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 ดวงจันทร์สวยดีเนอะวันนี้ นั่งดูดวงจันทร์ตรงนี้ดีกว่า ดูคนเดียวก็เหงาเหมือนกันเนาะ วังเวงน่ากลัวพิลึกกึกกึ๋ยเลย เอ๊ะ เหมือนเสียงคนเดินมา สงสัยจะมีเพื่อนแล้วสิเรา
ทำอะไรอยู่เหรอ
นั่งดูดวงจันทร์อยู่จ้า มาดูด้วยกันไหมคะ เอ้า ทำไมหน้าตาคุณเป็นแบบนี้คะเนี่ย
ฉันเป็นซอมบี้นะสิ
<laughs> คุณอย่ามาล้อฉันเล่นเลยค่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกคุณ
ฉันเป็นซอมบี้จริงๆนะไม่เชื่อหรอ
ไม่ค่ะ ไม่เชื่อหรอก อย่ามาโกหกฉันเลยค่ะคุณ
ฉันเป็นซอมบี้ไม่กลัวหน่อยเหรอ
หยุดล้อเล่นได้แล้วค่ะคุณเอ้ย ฉันไม่กลัวคุณหรอกค่ะ จริงคุณก็แต่งตัวเนียนเหมือนกันนะเนี่ย ฉันเกือบเชื่อแล้วเชียวว่าเป็นซอมบี้จริงๆ ดูสิ ซอสมะเขือเทศก็เหมือนเลือดจริงๆเลยนะเนี่ย
ไม่เชื่อจริงๆเหรอ
ไม่หรอกค่ะ ยังไงก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อฉันเลย เชื่อฉันหน่อยเถอะ ทำไมคุณไม่เชื่อฉันเลย
เอ้า คุณร้องไห้ทำไมล่ะคะเนี่ย
ก็ฉันอยากให้คุณกลัวฉันช่วยกลัวฉันหน่อยได้ไหมขอร้อง
โอเค อย่างนั้นก็ได้ค่ะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ซอมบี้นี่นา ซอมบี้ อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า ช่วยด้วย ซอมบี้ ซอมบี้ ช่วยด้วย ผีหลอก ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ผีหลอก ช่วยด้วย
อะไรของเขาฟะเนี่ย ฉันงง